สวัสดีเช้าวันพุธที่ 30 กันยายน 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันอังคารที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นตลาดการเงินทั่วโลกในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ในเอเชียเนี่ยตลาดหุ้นชั้นนำนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากยังได้ โมเมนตัมเชิงบวกจากตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ แต่การปรับตัวลดลงเนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ย ชะลอการลงทุนออกไปก่อนนะฮะเพื่อรอดูการโต้วาทีระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์นะครับแล้วก็อดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่สองท่านนี้เนี่ยจะเป็นผู้ชิงชัยในการเลือกตั้งเพื่อท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้นะครับ คือตอนนี้ นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ว่าผลจากการโต้วาทีของทั้งสองท่านนี้เนี่ย มันจะส่งผลให้เกิดความผันผวนในตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ยมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับนักลงทุนเนี่ยก็เลยชะลอการลงทุนออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละตลาดเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยนะครับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับปรับตัวลดลงเป็นวันแรกนะฮะหลังจากปรับตัวเพิ่มขึ้นได้3วันติดต่อกัน เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับที่สำรวจโดย Conference Board นะครับหรือว่าตัว CB Consumer Confidence เนี่ย ที่ดีกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างมากนะครับโดย ตัวเลขเนี่ยออกมาที่ 101.8 จุดนะฮะมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 89.2 จุดค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าเนี่ยสูงถึง 15.5 จุดนะครับซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าเนี่ยที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2003 เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับในสหรัฐเนี่ยถือว่าแข็งแรงดีขึ้นมาพอสมควรนะฮะแต่ว่าตัวเลขนี้เนี่ย มันก็ยังต่ำกว่าระดับที่ก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่พอสมควร คือล่าสุดเนี่ยมันออกที่มาที่ 101.8 จุดใช่ไหมฮะแต่ว่าช่วงที่จะเกิดก่อนการแพร่ระบาดเนี่ยตัวเลขมันวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณสัก 120-130 จุดนะครับคือความเชื่อมั่นดีขึ้นนะฮะฟื้นตัวขึ้นแต่ว่ามันก็ยังห่างจากช่วงที่ก่อนเกิดการแพร่ระบาดอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าปัจจัยนี้เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยให้ตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ย ก็มีการเทขายทำกำไรระยะสั้นออกมานะฮะหลังจากที่3วันที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นมันปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ในวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นมันปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากนะฮะมันก็เลยมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นออกมา นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนก็ชะลอ ดูนะครับเพื่อว่าจะรอดูเรื่องการโต้วาทีระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็อดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะก็ เดี๋ยวตามเวลา สหรัฐเนี่ยเป็นกลางคืนของเราก็คงช่วงประมาณเช้าๆสายๆนี่แหละนะครับก็คงจะพอรู้แล้วว่า งานนี้นะครับคนสหรัฐเนี่ยชอบมุมมองแล้วก็จุดยืนของใครมากกว่ากันนะครับ ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็ปรับตัวลดลงไปประมาณ 0.48 จุด S&P 500 ก็ลบไป 0.48 จุด โทษนะครับดาวโจนส์เนี่ยลบไป 0.48% แล้วก็ S&P 500 เนี่ยลดลง 0.48% เช่นกันส่วน NASDAQ 100 นะครับปรับตัวลดลง 0.37% หุ้นในกลุ่มน้ำมันสถาบันการเงินและสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับรวมถึงสายการบินเนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะครับส่วนหุ้นในกลุ่ม Healthcare และเทคโนโลยีปรับตัวลดลงกันเล็กน้อยนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างตลาดหุ้นเอเชียนะฮะที่เป็นตลาดชั้นนำเนี่ยอย่างจีนนะครับ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลดลงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น สำหรับตลาดหุ้นจีนนะครับดัชนี CSI 300เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.22% ก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดัชนีเนี่ย มันยังค่อนข้างผันผวนนะฮะขึ้นแบบบวก 0.5 0.6% บ้างแล้วก็ลงมาแบบแทบไม่บวกไม่ลบบ้างอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ย นักลงทุนจีนนะครับเขายังรอเหมือนเขาก็อยากจะรอดูเรื่องการโต้วาทีอยู่เช่นกันแล้วก็เขาก็ กังวลว่าแบบเอ๊ะพอโต้วาทีแล้วเนี่ยเขาจะมีแบบชูประเด็นเรื่อง ที่จะกดดันจีนอะไรเงี้ยเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตลาดหุ้นจีนในช่วงนี้มันยังขึ้นได้ไม่เต็มที่นักนะฮะมันยังค่อนข้างแบบผันผวนอยู่นะครับถึงแม้ว่าตลาดเนี่ยมันจะได้รับข่าวดีนะครับโดย มีมุมมองจากธนาคารโลกหรือว่า World Bank เนี่ยได้ออกมาเผยถึงมุมมองต่อเศรษฐกิจโลกล่าสุดนะครับโดยเขามองว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยน่าจะเติบโตได้ประมาณสัก 0.9% นะฮะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในปี 2020 ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี 1967 มาเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยคาดว่าจะเติบโตได้ 2% นะครับ มันเลยช่วยให้ทำให้ภาพรวมของในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยดูดีขึ้นนะครับโดยการเติบโตของเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะมาจากการใช้จ่ายของภาครัฐนะครับการส่งออกที่ยังคงแข็งแกร่ง แล้วก็การควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีนะฮะนับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ส่วนปัจจัยเสี่ยงของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันมาจากการเติบโตที่ชะลอลงนะครับของการใช้จ่าย ของผู้บริโภคชาวจีนนะครับปัจจัยนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทาง World Bank เนี่ยให้ความกังวลอยู่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเท่าที่ดูมานะฮะผู้บริโภคชาวจีนก็ยังค่อนข้างแบบ ใช้จ่ายกันสนุกสนานอยู่เหมือนเดิม พวกหุ้นในกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีแล้วก็ผู้ผลิตแบตเตอรี่นะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ดีกว่าที่ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มพวกแบบผู้ผลิตสุราแล้วก็ประกันชีวิตเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ มาที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยฮั่งเส็งลบไปถึง 0.85% ถือว่าลบค่อนข้างแรงนะฮะเนื่องจากว่า หุ้นขนาดใหญ่ในกลุ่มธนาคารนะครับแล้วก็กลุ่มเชิงรับอย่างผู้ให้บริการรถไฟใต้ดินแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงทั้งหมดเลยนะครับมันเลยเข้ามากดดันดัชนี ฮั่งเส็งนะครับถึงแม้ว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ healthcare ขนาดใหญ่เนี่ย จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าก็ช่วยให้ดัชนีเนี่ยไม่ปรับตัวลดลงแรงไปกว่านี้นะครับ ส่วนดัชนีฮั่งเส็ง Tech Index เนี่ย ก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะฮะลบแบบแทบไม่เปลี่ยนแปลงติดลบไป 0.02% เท่านั้นนะครับก็พวกหุ้นใหญ่ในดัชนีเนี่ย10อันดับแรกนะครับก็ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ มาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับดัชนีนิเคอินะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 0.12% ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกันจริงๆเนี่ยถ้าดูทั้งการซื้อขายตลอดวันเนี่ยในตลาดภาคเช้านะครับดัชนีนิเคอิเนี่ยอยู่ในแดนลบตลอดเลยนะฮะแต่พอมาเข้ามาในการซื้อขายภาคบ่ายเนี่ยอยู่ดีดัชนีไอตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับจากที่มันแบบลบๆเล็กน้อยนะอยู่ดีมันก็บวกขึ้นมาได้แบบเป็นร้อยจุดเลยนะครับเลยช่วยให้ดัชนีนิเคอิเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในภาพรวมของดัชนีเนี่ยจะเห็นได้ว่า จำนวนหุ้นที่ปรับตัวลดลงเนี่ยมีมากกว่าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะฮะโดยมีหุ้นที่ปรับตัวลดลงถึง160หลักทรัพย์นะครับแต่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมีเพียง59หลักทรัพย์เท่านั้นแต่ที่ดัชนีนิเคอิเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับเนื่องมาจากหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็มีราคาสูงๆหลายหลักทรัพย์เนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ คือดัชนีนิเคอินะครับมันไม่เหมือน SET Index บ้านเรา SET Index บ้านเราเนี่ยอย่างหุ้นปตท.อะไรเงี้ยเวลามันเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็มีผลต่อดัชนีเยอะใช่ไหมฮะแต่นิเคอิไม่ใช่นิเคอิเนี่ยเขาจะดูที่การเปลี่ยนแปลงของราคานะครับเขาไม่ได้ดูที่การเปลี่ยนแปลงของมูลค่าตลาดหรือว่า market cap นะครับอย่างพวกหุ้นที่แบบใหญ่ๆดังๆที่แบบ ซื้อขายกันในราคาระดับประมาณ 2-3 หมื่นเยนต่อหุ้นอะไรเงี้ยหุ้นพวกนี้เวลามันเปลี่ยนแปลงทีเนี่ยก็มีผลต่อ index เยอะนะครับ สำหรับกลุ่มดัชนีที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเมื่อวานนะฮะก็คือเป็นกลุ่มเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์และก็ยานยนต์นะครับส่วนกลุ่มพวกสินค้าอุปโภคบริโภคและค้าปลีกเนี่ยปรับตัวลดลงนะฮะเมื่อวานเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับก็คือกลุ่มบริษัท NTT นะฮะได้ออกมาเผยว่าทางบริษัทเนี่ย กำลังจะเข้าถือหุ้นทั้งหมดของบริษัท NTT Docomo นะฮะที่เป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับผ่านการทำ Tender Offer นะฮะที่มูลค่าราว 38,000 ล้านเหรียญ สำหรับหุ้นที่เหลือประมาณ 34% เนี่ยที่ทางบริษัทเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปถือครองนะครับโดยทางบริษัทเนี่ยจะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าราคากระดานประมาณสัก 30% ของราคาปิดในวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะก็ปัจจัยนี้เนี่ยมันก็ทำให้หุ้น NTT Docomo เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 15.8% เลยทีเดียวสำหรับวันอังคารที่ผ่านมา สำหรับตลาดหุ้นเอเชียนะครับก็เอาที่3ตลาดนี้แล้วกันนะครับมาที่ตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะครับดัชนีตลาดหุ้นยุโรปนะครับปรับตัวลดลงนะฮะดัชนี Stoxx 600เนี่ยติดลบไป 0.52% นะครับหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆในวันจันทร์ที่ผ่านมา ก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามากดดันมากนะฮะมันก็มีเรื่องที่ว่า Brexit นะครับที่ทางตัวแทนจาก EU แล้วก็ตัวแทนจากอังกฤษเนี่ย ได้เจรจากันแล้วก็ยังห่างไกลจากความเป็นจริงนะครับและอีกปัจจัยนึงที่เข้ามากดดันนะครับก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศเยอรมนีในเดือนกันยายน ที่ติดลบมากขึ้นนะครับปัจจัยทั้งสองเนี่ยก็เข้ามากดดันตลาดหุ้นยุโรปบ้างเล็กน้อยแต่หลักๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยรอดูการโต้วาทีระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนซะมากกว่า นะครับ พวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและสินค้าหรูหราเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่ส่วนหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินน้ำมันและก็ท่องเที่ยวเนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ มาที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเป็นวันที่2ติดต่อกันเลยทีเดียวจากค่าเงินดอลลาร์เนี่ยที่อ่อนค่าลงโดยราคาทองคำสปอตนะครับมาปิดที่ 1,898 เหรียญนะฮะบวกขึ้นได้ 0.9% เลยทีเดียว คือที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัว2วันติดต่อกันนะครับ เป็นเพราะว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยมองในแง่บวกว่าแบบสัปดาห์นี้อาจจะได้เห็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังรอบใหม่เนี่ย อาจจะโหวตผ่านสภาออกมาได้นะครับตอนนี้ทางพรรคเดโมแครตเนี่ยเขาได้ลด วงเงินนะครับ นโยบายตัวใหม่เนี่ยลงมาเหลือ 2.2 ล้านล้านเหรียญนะฮะซึ่งจริงๆตัวเลขนี้เนี่ยทางพรรครีพับลิกันเนี่ยก็ยังมองว่ามันสูงเกินไปอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วก็จะคุยกันได้หรือเปล่าเพราะว่า ตัวนโยบายการคลังรอบใหม่เนี่ยมัน delay จากที่ควรจะออกมาเนี่ยร่วมๆ2เดือนแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะออกมาได้แต่ว่าวงเงินเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึง <coughs> สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทย ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับก็ปรับตัวลดลงมา SET Index เนี่ยลบไป 5.68 จุดหรือลบไป 0.45% นะครับ ก็ตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาปรับตัวผันผวนอีกครั้งหนึ่งละนะฮะพวกหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีมากๆในช่วงตลาดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มาปรับตัวลดลงกันแทบทั้งหมดนะครับคือตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนบวกนะฮะ แต่ว่านิดหน่อยนะครับแต่พอมาในตลาดภาคบ่ายเนี่ยหลังจากที่ ตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาติดลบนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยลงมาอยู่ในแดนลบนะครับแต่หุ้นไทยเนี่ยก็ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะฮะก็ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็เน้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศเป็นหลักนะครับ ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามากดดันมากมายนักนะฮะ สำหรับหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ค้าปลีกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะอย่างเดลต้าเนี่ยโหบวกขึ้นได้ถึง 4.4% เลยทีเดียว CPALL ก็บวกได้ดีนะฮะบวกได้ 1.2% บริยุเกอร์นี่ก็บวกได้ 1.4% นะครับแต่หุ้นในกลุ่มน้ำมันขนส่งมวลชนขนาดใหญ่อย่างสนามบินนะครับธนาคารขนาดใหญ่แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ย ปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันอังคารที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับ ประเด็นที่1นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะฮะเป็นการปรับตัวลดลงเป็นวันแรกหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้3วันติดต่อกัน ประเด็นที่2นะครับนักลงทุนทั่วโลกณตอนนี้นะครับจับตาดูการโต้วาทีครั้งแรกระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์นะครับและอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับและก็เชื่อว่าผลของการโต้วาทีในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนมากกว่าการโต้วาทีที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ประเด็นสุดท้ายนะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดี2วันติดต่อกันเลยทีเดียวจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับที่อ่อนค่าลงนะฮะหลังตลาดเนี่ยมองว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังรอบใหม่เนี่ยจะออกมาได้ภายในสัปดาห์นี้แล้วนะฮะก็ต้องมารอดูกันว่าจะออกมาได้หรือไม่ได้นะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลก ในวันอังคารที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ